สิ่งที่ Bill Gates กำลังพูดคือในโลกอนาคตอันใกล้มากแล้วจริงๆอะวิธีการที่เราทำงานกับซอฟต์แวร์มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อันเนี้ยจะกลายเป็นวิธีที่เรา interact กับโลกของคอมพิวเตอร์ เราจะไม่เข้าไปใช้ทีละแอปอีกต่อไปแล้ว แต่ทุกแอปมันจะเชื่อมโยงกันเอง ผ่านระบบ AI สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ เราจะเอาหมอเก่งๆเอาความรู้เขาอะมาใส่เข้าไปใน machine AI ตัวเนี้ยมันจะสามารถช่วย recommend อันเนี้ยจะเป็น scenario ที่ทำให้การแพทย์มันกระจายไปสู่คนที่เยอะมากๆ ใน cost ที่ effective มากๆเลย การศึกษาก็เหมือนกัน ทุกคนเลิกเรียนโรงเรียนตอน 3-4 โมง วิ่งไปหาติวเตอร์ถึงทุ่ม 2 ทุ่ม มันจะดีกว่าไหมถ้าเด็กกลับบ้านได้แล้วสามารถ train กับ AI แต่ข้ออันตรายหรือข้อน่าระวังละกันนะครับ ล่าสุด Bill Gates ได้เขียน article เกี่ยวกับว่า AI อ่ะมันจะมาเปลี่ยนวิธีการที่เรา interact กับคอมพิวเตอร์แล้ว interact กับซอฟต์แวร์ในโลกเลย มันจะเปลี่ยนยังไง ผมอยากให้ทุกคนนึกภาพหนังเรื่อง Her ถ้าใครเคยดูเนาะ ถ้าใครไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะเล่า premise คร่าวๆแบบไม่ spoil ให้ฟัง หนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับมนุษย์ในโลกอนาคต ตอนนู้นเนาะ ตอนที่เขาทำหนังว่า AI อ่ะมันจะเข้ามาสู่ในชีวิตคน แล้วมันจะเป็นเหมือน voice assistant ซึ่งพระเอกในหนังอ่ะเขาก็ได้ AI ตัวนี้ไป แล้วเขาก็เปิดกล่องมันมาใช้ ตอนแรกเขาก็คิดว่า เออ AI ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือน personal assistant ในการเขียนอีเมล เขียน poetry เขียนอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะคุยกับโลกภายนอก แต่พอคุยไปคุยมา AI มันก็เริ่มเรียนรู้ behavior ของพระเอก แล้วเข้าใจว่าเออพระเอกคนนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเขาก็เริ่มตกหลุมรักเข้ากันมากขึ้น อันนี้คือ premise ของหนังเรื่อง Her ที่เหลือเป็นยังไงผมอยากให้คนลองไปดู ผมไม่อยาก spoil เนาะ แต่ สิ่งที่ Bill Gates กำลังพูดคือ ในโลกอนาคตอันใกล้มากแล้วจริงๆอะ วิธีการที่เราทำงานกับซอฟต์แวร์หรืออินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์เราอะมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกวันนี้เขาเทียบว่า โลกของ iPhone ที่เราใช้อยู่อะมันยังเรียกว่าโลกของซอฟต์แวร์ที่ยังไม่ฉลาด เพราะทุกคนลองคิดดูนะครับ เราต้องสมมุติเราจะส่งอีเมลหนึ่งอัน เราเข้าไปในแอปอีเมล เรานั่งเขียนอีเมล อันนี้มนุษย์ต้องทำนะ มนุษย์ต้องเขียนเอง มนุษย์ต้องไปเอาภาพประกอบ ต้องไปหามาจากแอปอื่นๆ อาจจะต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ต browse รูป save รูป copy รูป แล้วก็ค่อยมาใส่ในอีเมล เพื่อที่จะเขียนอีเมลเนี้ยแล้วก็ส่งออกไป มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าในโลกอนาคตเราแค่บอก AI ว่าเราอยากจะเขียนเรื่องนี้ให้กับคนนี้ อยากจะสื่อสารนี้ไปให้คนนี้ แล้วให้มันไปประมวลผลคิดมาเองว่ามันจะใช้วิธีไหนในการที่จะส่งข้อมูลนี้ไป มันจะ draft อีเมลได้ด้วยตัวมันเอง มันจะหารูปของมันเอง มันจะหา evidence หรือ reasoning ในการประกอบด้วยตัวมันเองเพื่อที่จะส่งสิ่งนี้ออกไป อันเนี้ยจะกลายเป็นวิธีที่เรา interact กับโลกของคอมพิวเตอร์ เราจะไม่เข้าไปใช้ทีละแอปอีกต่อไปแล้ว แต่ทุกแอปมันจะเชื่อมโยงกันเอง ผ่านระบบ AI ที่ AI จะเป็นคนสั่งงานว่าแอปไหนต้องทำอะไร เพื่อที่จะ serve objective ของคุณ พอถ้ามันเป็นอย่างนี้ปั๊บอะวิธีการที่เราใช้ device ก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่ามันจะไม่มี need ที่เราจะต้องมี iPhone ที่คอย browse หลาย ๆ แอป แล้วก็ใช้มันไปเรื่อย ๆ เราอาจจะใช้ device ที่เป็นหูฟัง อันนี้จะเป็น device แรก ๆ ที่ AI เริ่มเข้ามาเกิด mass adoption เพราะว่ามันจะอยู่ในหูเราเลย มันจะคอยฟังตลอดเวลา แล้วเราก็สามารถเรียกมันได้เหมือนแบบเรียก Hey Siri อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะคอย activate ขึ้นมา พอมัน activate ขึ้นมาเราก็พูดกับมันเป็นภาษาคน interact กับมันเป็นภาษาคนเนาะ แล้วเราก็สามารถสั่งให้มันทำนู่นนี่นั่นได้ ฟังดูดีมาก ฟังดูน่าตื่นเต้น มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใน scenario นี้ ข้อดีคือที่บิลเกตยกตัวอย่างผมชอบมาก ในเรื่องการแพทย์และการศึกษา ผมขอไปเรื่องการแพทย์ก่อน เพราะผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ครอบคลุมกับ benefit ของ AI คิดดูนะครับ วันนี้บุคลากรทางการแพทย์อ่ะมันไม่ได้หาได้ง่ายๆ กว่าคนนึงจะเรียนจบมา ใช้เวลา 6-8 ปีกว่าที่จะเก่ง แล้วก็กว่าที่เขาจะมีประสบการณ์ที่เขาไปถึงระดับอาจารย์หมอ ก็ใช้เวลาอีก 5-7 ปี การที่คนนึงเป็นหมอที่เก่งในโลกปัจจุบันน่ะมันทำให้เขาสามารถเรียกราคาแรงต่อชั่วโมงเขาได้สูง ซึ่งมันก็ make sense เขาใช้เวลา 10 ปีในการที่จะ acquire skill นี้มาทำไมเขาจะไม่สามารถเรียก wage ที่สูงได้ แต่พอมันเกิด dynamic นี้ในตลาดแล้วอะมันทำให้คนหลายคนไม่สามารถ access healthcare ดีๆ ได้ คิดภาพคนที่ไม่มีสตังค์เยอะ แล้วเขาอยากจะ access หมอที่ดีที่สุดในประเทศ เพราะเขาเป็นโรคเจ็บไข้ป่วยที่มันร้ายแรงมากๆ แล้วเขาหาใครรอบตัวเขาที่ช่วยเขาไม่ได้ เขาก็จะไม่มีทางเลือกอื่นเลยในโลกปัจจุบัน แต่ในโลกอนาคตอะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ เราจะเอาหมอเก่งๆอะเอาความรู้เขาอะมาใส่เข้าไปใน machine โปรแกรมมันเข้าไป พอเราโปรแกรมมันเสร็จปั๊บ AI ตัวเนี้ยอาจจะเรียกว่า AI อาจารย์หมอ มันก็จะเรียนรู้ข้อมูลทั้งหมดนี้เพื่อที่จะเข้าใจเหมือนหมอเลย มันจะเก่งมากๆ มันจะสามารถช่วย recommend เราอาจจะเริ่มกับการ recommend โรคแรกเริ่มก่อน แบบสมมติคุณเป็นโรคแบบธรรมดา basic อย่างเช่นเจ็บคอ เป็นไข้ปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวเนาะ อันนี้ก็จะมาเริ่มจากการ recommend solution สำหรับโรคพวกนี้ อาจจะเริ่มแจกยาให้โรคพวกนี้ แล้วก็ค่อยๆ advance ขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะอยู่ในโทรศัพท์เรา หรืออาจจะอยู่ในหูฟังเราที่สามารถคอยฟังอาการเราได้ เราก็ describe อาการเราไป วันนี้เราเป็นอะไร แล้วเราอยากให้มันแก้ให้เรายังไงบ้าง อันนี้จะเป็น scenario ที่ทำให้การแพทย์มันกระจายไปสู่คนที่เยอะมากๆ ใน cost ที่ effective มากๆเลย การศึกษาก็เหมือนกัน วันนี้ในประเทศไทยเราใช้เงินกับติวเตอร์เยอะขนาดไหน คนเรียนภาษาอังกฤษต้องไปหาติวเตอร์ ทุกคนเลิกเรียนโรงเรียนตอน 3-4 โมง ก็วิ่งไปหาติวเตอร์ถึงทุ่ม2ทุ่มกลับบ้าน พ่อแม่หลายคนใช้เงินเยอะมากกับการส่งลูกไปเรียนติวเตอร์ดีๆ แล้วเขาก็แย่งคิวกันเพื่อไปอยู่ในห้องเรียนดีๆ พวกนี้ครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเด็กกลับบ้านได้แล้วสามารถ train กับ AI คุณฝึกพูดภาษาอังกฤษ มันจะฝึกเข้าใจก่อนว่าเลเวลคุณอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆสอนคุณแบบที่คุณเข้าใจ ไม่ใช่พยายามสอนคุณเหมือนครูอังกฤษที่เก่งมากๆ แต่อาจจะสอนคุณเหมือนระดับที่คุณเข้าใจอยู่ อาจจะอยู่ Basic English แล้วมันก็ค่อยๆอัปเกรดคุณไปเรื่อยๆ personalized experience ในการเรียนรู้ จนมันพาคุณไปถึงระดับที่คุณเก่งในภาษาที่คุณเลือกได้ หรืออาชีพหรือวิชาการที่คุณเลือกได้ อันนี้คือ personalization นี่คือข้อดีของมันทั้งหมดเลยที่มันกำลังจะมา แต่ข้ออันตรายหรือข้อน่าระวังละกันนะครับ คือเรื่อง privacy เพราะอย่างที่บอกมันเข้าใจเรื่องโรคเจ็บปวดคุณทั้งหมดเลย มันเข้าใจความรู้คุณสิ่งที่คุณรู้ เลเวลการศึกษาที่คุณมี พอมันรู้ทั้งหมดนี้แล้วอ่ะคำถามที่มนุษย์จะต้องเริ่มถามตัวเองคือว่า เส้นแบ่งระหว่างความข้อมูลส่วนตัวกับข้อมูลที่เราอยากแชร์ให้ Public รู้มันคืออะไร แล้วถ้าพอ AI พวกนี้มันรู้ข้อมูลเราแล้วอ่ะมันจะเอาไป train model มันหรือเปล่า หรือมันอาจจะเอาข้อมูลนี้ไปแชร์กับ advertiser หรือเปล่า ถ้าคุณคุยกับ therapist คุณ แล้วคุณแชร์ความลับส่วนตัวที่ไม่มีใครในโลกนี้รู้เลย ให้มันฟังแต่ therapist ตรงเนี้ยมันคือ AI therapist คุณก็ไม่อยากให้ AI มันเอาข้อมูลนี้ไปเผยแพร่ให้โลกรู้ เพราะมันคือข้อมูลของคุณความลับส่วนตัว อันเนี้ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากว่าเราจะ define boundary ของ AI ยังไง มันจะรู้ข้อมูลเยอะมาก แต่มันจะสามารถแชร์อะไรได้กับใครแล้วเมื่อไหร่ จะเป็นโจทย์ที่เราต้อง figure out ด้วยกัน privacy มันจะเป็น big issue ในโลกที่ AI มี data เราเกือบทั้งหมดแล้วครับ ผมว่าอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากที่บิลเกตให้ เพราะเขากำลังพยายามเตือนเราถึงข้อระมัดระวังที่เราจะต้องเริ่มคิดถึงตั้งแต่วันนี้แล้ว เพราะถ้าเราไม่คิดถึงสิ่งนี้ slowly เราจะปล่อยให้วิธีการของตลาดทุนนิยมที่มันมีอยู่ในวันนี้มันมา dominate โลก AI เพราะยังไง advertiser อยากได้ข้อมูลคุณอยู่แล้ว เขาอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรเวลาคุณมีเวลาว่าง เขาอยากรู้ว่าถ้าคุณไปคุยกับจิตแพทย์ คุณกำลังพูดเรื่องอะไร เพราะมันคือสิ่งที่เขาสามารถ retarget ได้เพื่อมาขายของคุณ ฉะนั้นเราจะต้อง careful แล้วเรียกร้องถึงสิทธิตรงนี้ด้วยว่าข้อมูลเรามันจะเป็นส่วนตัวกับเรานะ มันจะไม่ถูกเอาไปแชร์กับโลก วันนี้เป็นข้อคิดดีๆที่ทางทีม Alto อยากเอามาแชร์จาก Bill Gates ครับ ขอบคุณมากครับ